สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะนก อุษณีย์เข้าแจ้งความหลังแชทหลุดสงสัยอดีตคนสนิท นก อุษณีย์ตัดสินใจแจ้งความหลังแชทไลน์หลุดถึงมือพิธีกรดัง เรียกได้ว่างานนี้นักแสดงสาวอย่างนก อุษณีย์ต้องขอพึ่งกฎหมายและเข้าไปแจ้งความว่าถูกคนแคปข้อความในไลน์ออกไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมกับชี้เป้าว่าน่าจะเป็นอดีตคนสนิทของตัวเองโดยนกโพสต์ข้อความและใบแจ้งความลงอินสตาแกรมของตัวเองว่า กลางรายการสดรายการหนึ่งเมื่อวานนี้ทางรายการได้นำภาพแชทไลน์มาเผยแพร่ในรายการนกตกใจมากเพราะแชทไลน์นั้นคือไลน์ส่วนตัวในมือถือนก ผู้ดำเนินรายการพูดในรายการว่ายังมีมากกว่าที่นำเสนออีกด้วยช่วงที่ดำเนินรายการสดตอนนั้นในหัวมีแต่คำถามว่าทำไมผู้ดำเนินรายการถึงมีสิ่งที่อยู่ในมือถือส่วนตัวของเราใครเป็นคนเอาแชทไลน์นี้ออกมาจากมือถือส่วนตัวของเราเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงฝีมือใคร เมื่อจบรายการจึงทบทวนพบว่ามือถืออยู่กับนกตลอดเวลาและมีรหัสล็อกมีเพียงวันเดียวที่นกทำธุระในสถานที่ราชการที่ไม่อนุญาตให้นำมือถือเข้าไปจึงฝากไว้กับอดีตคนสนิทสองคนซึ่งหนึ่งในนั้นรู้รหัสปลดล็อกมือถือนก ตนคาดว่าอาจมีการแอบปลดล็อกมือถือนกไปแคปข้อความที่นกสื่อสารกับบุคคลอื่นๆหลายคนออกไปเพื่อเหตุผลบางอย่างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนก ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นถูกนำไปจับโยงกันเองจนเละเทะสวนทางกับความจริงพาดพิงคนอื่นหลายคนจนเขาเสียหายกันหมดนกชี้แจงแล้วก็ยังไม่หยุดไม่จบนกตัดสินใจแจ้งความขอพึ่งกฎหมายให้สืบว่าทั้งหมดนี้คือฝีมือใคร ใครต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องผิดกฎหมายครั้งนี้บ้างและผู้เสียหายที่ถูกพาดพิงบางส่วนได้มอบหมายให้ทนายดำเนินคดีแล้วผู้เสียหายคนอื่นๆที่เหลือจะตามมาแจ้งความเร็วๆนี้ค่ะ นกอดทนมากมาพักใหญ่แล้วปรามแล้วห้ามแล้วจนมาถึงจุดที่คนอื่นเสียหายจากเรื่องนี้มากมายถึงเวลาที่นกต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการพึ่งกฎหมาย วอนสังคมหากจะวิพากษ์วิจารณ์ขอให้อยู่บนพื้นฐานการเคารพสิทธิส่วนบุคคลผู้อื่นด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเพื่อนสนิทที่นก อุษณีย์พูดถึงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ